วันนี้
ข้าวเหนียวอ่ะ อ่ะ ขอบคุณค่ะด้วยลูก ค่อยๆเคี้ยวลูก ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา เอ้ย มันจะถูกไม้เสียบ เอ้ย เอ้ย มันจะถูกไม้เสียบ เอ้ย เอ้ย เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา อ่ะ ร้อนจริงๆ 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 ร้อนจริงๆ
วันนี้เรามาบุกบ้านป้าแอลนะคะ มาครัวใหม่ของพี่แบงค์นะคะ เพราะเราเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญอยู่แล้วนะคะ เราต้องทำอาหารใช่ไหมคะพี่เปา เราจะทำเมนูอะไรกันดีคะวันนี้ ไปดูกันเลย
ปักอยู่ด้วย อ่า เอ เอ